ครับกระแสทุเรียนมาแรงราคาแพงด้วยมีคน ได้รับความนิยมกัน เกือบจะทั่วโลกแล้วสมัยนี้นะมีคนรู้จักกันทั่วเกือบทั่วโลกแล้ว ทีนี้ Lung-Pho จะพาพวกเรามารู้จักทุเรียนพื้นเมือง รสชาติอร่อยรสชาติแปลก อีกชนิดหนึ่ง ซึ่ง Lung-Pho ได้มีไว้ในครอบครอง นะเพื่อได้พรรคพวกได้ มาแบ่งปันยอดกันไปนะครับก็คือแดงอินโดนะทุเรียนที่มีชื่อว่าแดงอินโดทุเรียนที่เขาบอกว่ามีเนื้อสีแดง นะรสชาติแปลก อ้าวมารู้จักกันนะครับนี่ต้นที่เห็นนี่ก็คือทุเรียนที่ชื่อว่า แดงอินโดนะมันคือทุเรียนพื้นเมือง ซึ่งทุเรียนชนิดนี้มีถิ่นกำเนิด ว่ากันว่ามาจากประเทศอินโดนีเซีย นะซึ่งต้นแม่ ของต้นที่ต้นที่เห็นเนี่ยนะครับ ต้นแม่นี่ยอดออกมาจากต้นที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีอายุมากกว่าร้อยปีแล้วยังยืนต้นยังมีดอกมีติดผลดก ต่อเนื่องมาในปัจจุบันนะครับยังมีอยู่เลยนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีผู้นำมาปลูก นานแล้วนะครับนานมากแล้วเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแต่ที่มีวาง ขายผลผลิตหรือให้เราได้ชิมในประเทศไทยยังยัง มีน้อยนะครับ ลักษณะประจำพันธุ์ นะ ของของแดงอินโดเนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ ต้นโต นะ ต้านทานต่อ โรคและแมลงสูงเพราะมันเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ใบนี่ถ้าสังเกตได้ดีนะครับนี่ดูใบเนี่ยมันจะใหญ่กว่าทุเรียนปกติเลยนะ บางครั้งเนี่ยคล้ายๆกับทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำไปเลยนั่นใบนะครับใบใหญ่มากเลยนะ ซึ่ง รูปทรงของผลเนี่ยเขาบอกว่า สวยมากนะ Lung-Pho ได้เห็นเนี่ยแต่ยังไม่ได้ชิมนะ ผลนี่หนามจะออกแหลมมากกว่าทุเรียนปกตินะครับหนามจะดกแหลม แต่ เขาบอกว่าน้ำหนักน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ย ผลเนี่ยที่เป็นผลกลมสวยเนี่ยนะครับ ไม่เกินอยู่ระหว่างสองกิโลกรัมนั่นแหละนะครับเป็นทุเรียนที่ลูกไม่โตเท่าไหร่พอขนาดพอกินนะครับ ซึ่ง เนื้อเนยเนี่ยเวลาสุกเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงเข้ม นะสีแดงเข้ม ซึ่งแตกต่างจากเนื้อสุกของทุเรียนทั่วไปที่จะเป็นสีเหลืองหรือสีครีมนะครับ ซึ่งทุเรียนแดงอินโดเนี่ย เนื้อเนี่ยจะละเอียดมาก เหนียวนะ ที่สำคัญคือเมล็ดเล็ก บางลูกนี่เมล็ดลีบหมดเลยหามาทำพันธุ์ไม่ได้ ต้องใช้ยอดนะครับต้องใช้ยอด รสชาติเขาบอกว่า มันหวานหอมอร่อยมากนะครับ บางต้นเนี่ยจะออกเป็นกลิ่นคาราเมล กลิ่น ไม่ใช่เป็นกลิ่นทุเรียนไปเลยนะ ที่ลุงบอกว่ารสชาติมันแปลกเดี๋ยวจะรู้ผลกันเพราะว่าตอนนี้ที่สวนของอาหรือบรรษัทเกริงเชยที่เอายอดไปจากที่ลุงปอเอามาเนี่ยออกดอกแล้วนะครับ จะได้ดูได้ชิมของจริงกันว่า ทุเรียนที่แดงอินโดเนี่ย ที่ลุงปอได้ยอดมาเนี่ยมันแท้ไหม รสชาติอร่อยไหม กลิ่นคาราเมลไหม เดี๋ยวจะได้รู้กัน นะครับเดี๋ยวรู้กันจริงๆแล้วทุเรียนที่มีเนื้อในสีแดงอะนะ นะครับ ที่มีเนื้อในสีแดงนี่ เป็น เป็นทุเรียนของเกาะเบอร์เนียว นะเกาะบอร์เนียว ซึ่งมันก็มีหลายต้นที่มีเนื้อสีแดงบ้างสีส้มสีส้มบ้างอ่าเมล็ด ลีบบ้างเนื้อดีบ้างอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะหรือว่ามีแต่เมล็ดเนื้อน้อยบ้างเพราะฉะนั้น ก็บอกว่าทุเรียน แดงอินโดนี่ก็คืออยู่ในตระกูลของทุเรียน อ ของบอร์เนียวนั่นแหละนะครับของของโซนบอร์เนียวเกาะบอร์เนียวนะ ซึ่ง อย่างที่หลวงพ่อว่าแหละนะ ใบจะใหญ่นี่คือลักษณะของเขาเลยของทุเรียนแดงอินโดนะครับ เนื้อในเนี่ยเวลาสุกจะสีแดงเข้มนี่คือลักษณะเด่นเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศอินโดนีเซียนี่มีเรียกมีมีว่ากันว่ามีชื่อเรียกเฉพาะ ว่าแดงอินโด อ่าไอ้ทุเรียนแดงอินโดเนี่ยว่าทุเรียนสีรุ้งนะครับ อ่าเขาเขาเรียกทุเรียนสีรุ้งแถวแถวในประเทศอินโดนีเซียนี่ซึ่งมีหลายพันธุ์ที่อย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นะครับ อ่ามีหลายพันธุ์ อ่าแต่ว่าที่มีเนื้อในแดงเนี่ย มันมันแล้วแต่เลือก คัดเอาพันธุ์ที่ดีที่สุดมามาขยายพันธุ์ก็จะได้ทุเรียน ที่ปรับปรุงพันธุ์แล้วนะครับบาง บางต้น เนื้อในแดงจริง ผลก็จะออกสีเขียว นะ บางต้น เปลือกนอกนอกจากมีผลสีเขียวแล้วเนี่ยหนามสีเขียวแล้วเนี่ย ยังมีสีเหลืองก็มีนะบางต้นเนื้อในเนี่ยจะมีออกไปออกสีส้มหรือสีแสด นะ และบางต้นก็มีเปลือกสีแดงก็มี หรือแดงปนเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมันมันอยู่ในทุเรียน พวกเดียวกันทั้งนั้นนะครับพวกเดียวกันทั้งนั้นซึ่งในประเทศไทยนี่ตอนนี้ก็เอามาปลูกกันเยอะแล้วนะครับเยอะแล้ว แต่ว่าที่ออกหมากออกผลให้เราได้ชิมในท้องตลาดนะ ลุงบอว่ามันน่าจะแพงนะ ยิ่งทุเรียนแปลกๆแต่ลุงบอเนี่ยรวบรวมพันธุ์มาไว้เนี่ยเพื่อให้ น้องๆ พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยได้มาแบ่งปันยอดไป <laughs> ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไปหาทุเรียนราคาแพงกัน แต่ว่า ต้องเป็นคนที่ขยายพันธุ์เป็นนะครับเอายอดไปเสียบไปอะไรลุงบอไม่ได้หวงนะครับไม่ได้หวง เพื่อได้แพร่กระจายพันธุ์แบ่งปันกันไปนะครับแต่คาดว่า ราคาต้องแพงมากแหละทุเรียนแปลกๆแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยบางต้นเนี่ยนะบางลูกเนี่ยกลิ่นคล้ายกลิ่นคาราเมลกลิ่นคล้าย อะไรนะถั่ว ไอ้พวกอัลมอนด์คั่ววันนี้นะครับ โดยเฉพาะคนอินโดนีเซียเนี่ยนิยมรับประทานกันกันมากเลยแหละครับ นะ ซึ่งจริงๆแล้วลักษณะเด่นของทุเรียนพันธุ์นี้ก็คือให้ผลดกนะครับให้ผลดกถ้าต้น โตได้เจริญวัยเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตามสถิติที่เขาเก็บนะ เก็บสถิติไว้เนี่ยนะครับ บางต้นเนี่ย ติดผลปีละสองหนเลยนะครับเพราะฉะนั้น อายุนี่ก็สี่ห้าปีนะอายุในการปลูกนี่สี่ห้าปีก็ออกดอกออกผลแล้วถ้าได้จากต้นที่ เอายอดมาเสียบนะครับเอายอดมาเสียบเปลี่ยนเปลี่ยนยอดเนี่ย มันจะอายุจะเป็นเร็วขึ้นเพราะเซลล์ต่างๆนี่มันจะเจริญเติบโตแล้วลุงพอก็จะ อยากให้พวกเรา ถ้ามีเวลา ปลูกไว้ดูเล่นสักต้นหนึ่งแล้วก็ตัดยอดอะไรที่ให้เป็นถ้าปลูกที่บ้านนะนะให้เป็น ทุเรียนเตี้ย ไว้ดูนะครับไว้ดูเล่นกัน สำหรับคลิปนี้ นะลุงพอ คิดว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ดูเป็นการเพลิดเพลินก็แล้วกันเป็นประดับความรู้นะก็ขอให้พวกเราเนี่ย โชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ